แฟนๆซึ้งน้ำใจรักคนไม่ผิดจริงๆสำหรับศิลปินระดับโลกแจ็คสันหวังที่บริจาคเงินช่วยคนไทย หลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว โดยวันนี้ 8 เมษายน 68 กันจอมพลังโพสต์เฟซบุ๊กกันจอมพลังช่วยสู้เผยจำนวนเงินที่แจ็คสันโอนช่วยเหลือระบุว่า คุณแจ็คสันหวัง แจ็คสันหวัง ช่วยสนับสนุนสู้ภัยแผ่นดินไหว3,400,000 โดยคุณแจ็คสันหวังได้ติดต่อผ่านพี่หนุ่มกรรชัยว่ามีความตั้งใจให้ 3 มูลนิธิ 1 มูลนิธิราชประชานุคาร 1,160,000 2 มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก 1,160,000 3 มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ 1,080,819 โดยโอนเข้าที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ 3400819 เพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการตอนนี้ทางมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้ส่งต่อให้กับอีก2มูลนิธิ ตามความตั้งใจของคุณแจ็คสันหวังเป็นที่เรียบร้อยครับผมขอบพระคุณคุณแจ็คสันหวังที่ให้ความช่วยเหลือคนไทยด้วยครับผม คุณแจ็คสันหวังสุดจริงๆหากมีสิ่งใดให้ผมช่วยเหลือหรือตอบแทนทุกคนได้ผมยินดีทำให้เลยครับผมหัวใจสุดยอดจริงๆขอขอบคุณอีกครั้งครับผม